ครับวันนี้ก็จะพาพี่น้องนะครับ เอ่อแนะนำนะครับวิธีการเอ่อแต่ง เอ่อทั้งแต่งทั้งลับลับมีดนะครับนะ มีดกรีดยางนะครับอันนี้ เอ่อเป็นทรงแม็กโครครับนะครับ พอดี เอ่อมีคนเอามานะครับ แกบอกว่าแกลับไม่เป็นครับ นี่ฮะ นะครับ นะครับดูฮะเนี่ยตรงนี้ก็ ถูนะครับนะเดือยก็ดูครับนะ นะครับตรงนี้หูมีดนะครับ นะครับเดี๋ยวเห็นบ่ นะครับ การแต่งมีดอะไรแบบนี้นะครับมัน เวลาเราไปกรีดยางเนี่ยมันกรีด มันกรีดยากนะครับน้ำยางไม่ออกนะครับ นะครับ คือในหมู่บ้านผมนะครับก็ เอ่อมีหลายคนนะครับที่ว่า กรีดยางหลายปีนะครับแต่ว่าเอ่อลับมีด อ่าบ่เป็นเลยก็แต่งบ่เป็นนะครับนะ ดูครับเบิ่งเนี่ยเห็นบ่ นะครับ อ่ะ คืออันนี้ก็ยาวนะครับแต่ว่าแต่ว่าตรงเดือยเนี่ยมันบุ้มเข่าครับเบิ่งเนี่ย นะครับ อันนี้หูมีดนะครับ ครับ เนี่ยผมได้ขีดเอาไว้ผมจะตัดประมาณนี้ครับนะตัดเอาออก แล้วก็นะครับ ตรงนี้นะครับนะแกแบบลับเอาขึ้นอย่างนี้นะครับทำเป็นสามเหลี่ยมนะดูเดี๋ยวเนี่ยฮะเนี่ย นะครับ แบบนี้มันกรีดยางไม่เข้านะครับ นะ คือ อ่าหูมีดนะครับด้านล่างนะครับนะ เราต้องถูตรงๆนะครับ นะไม่ใช่ว่ามา มาเอาคมตรงนี้เอาสักมาลงนี้ไม่ได้นะครับนะเนี่ยฮะเห็นบ่ นี่ครับเนี่ยนะคือคมตรงนี้เขาสักลงอย่างนี้นะครับแล้วก็ เอ่อข้างข้างในก็ ถูลงนะครับเป็นสามเหลี่ยมมันมันกรีดไม่ได้นะครับนะ นะครับ ฝั่งหูไอ้ อ่าพงมีดนะครับดูนะครับ นะคือเดือยยังไม่ถึง อ่าอาณาเขตที่เรากรีดนะครับตัวนี้มันจะมา อ่ามามาโดนลำต้นก่อนนะครับนะ มันทำให้เวลาเรากรีดมันไม่ มันไม่ดีนะครับนะเดี๋ยววันนี้จะมาจะมาแต่งนะครับเดี๋ยวผมจะ ตัดตรงนี้ออกก่อนนะครับนะครับนะ ครับนะฮะ วิธีการลับนะครับ คือเราต้องเอ่อ เนี่ยถ้าเรา เอ่อเรายกแบบนี้นะครับฝั่งฝั่งนี้จะไม่โดน นะครับแล้วเอ่อ ตรงนี้มันจะลึกลึกแล้วก็ หูมีดตรงนี้จะยาวขึ้นยาวขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องวางมีด เอ่อให้เต็มแบบนี้ครับนะ เนี่ยต้องให้เต็มอย่างนี้นะครับนะ นะครับ อ่ะนะครับ เอ่ออันดับแรกนะครับอันนี้เรามาแต่งนะครับเรา ต้องใช้หินหยาบก่อนนะครับนะ นะครับ นะครับ ต้องใช้หินหยาบก่อน ครับ การถ่ายทำอาจจะไม่ได้แบบ เต็มร้อยนะครับนะผมก็ เอ่อทำได้แค่แนะนำนะครับ นะครับ ก็ที่เหลือก็ ต้องไปเรียนรู้เองนะครับนะ นะครับ นะ แล้วก็การวางมีดนะครับเราต้องวาง เฉียงออกข้างนอกอย่างนี้นะครับ นะฮะ ครับ ครับ เอ่อมีดกรีดยางนะครับ อ่าถ้าเล่มไหนกรีดแล้วไม่ดี ก็แนะนำถ้ามีมีสตังก็ซื้อใหม่นะครับนะ แต่ ฝั่งนี้นะครับอย่าอย่าเอาหินหยาบถูมากนะครับเดี๋ยว มีดจะบางเกินนะครับนะ นะครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับเดือยนะครับ นะ ก็จะแตกต่างกับตอน ครั้งแรกนะครับ นะ นะครับ นี่ครับ ก็ลับเสร็จเรียบร้อยนะครับก็อาจจะ เออไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่า เอ่อความจำมือถือผมมันเต็มนะครับ นะมันก็เลยแบบว่า อ่าบ่ได้ถ่ายนะครับอีกอย่างก็ อ่ามันใช้เวลาดนนะครับพี่น้องนะครับเพราะว่า เพราะว่ามีดเล่มนี้นะครับคือว่ามันได้แต่งนะครับแต่ง อันนี้แล้วก็แต่งเดือยนะครับนะ ก็ สุดท้ายนะก็อยากแนะนำนะครับการอ่า การลับมีดนะครับ นะ การวางมีดนะครับนะ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าอ่าหู อ่าหูมีดนะครับนะ คือ การการวางมีดนะครับเราวางแบบว่า เซออกข้างนอกอย่างนี้นะครับนะเนี่ยฮะ นะ นะครับถ้าถ้าเราเอียงเข้าเนี่ยนะครับ คือหินจะไปโดนเดือยมันจะหายไปเรื่อยๆนะครับถ้าไม่หายก็จะแหลม นะครับถ้าไม่แหลมก็จะไปฝั่งนี้แต่ถ้าเรารับแบบนี้ นะครับ เดือยก็จะไปกลับไปกลับมานะครับนะ แต่ว่าเอา เอ่อ อ่าฝั่งนี้นะครับผมก็เคยบอกหลายคลิปนะครับก็ไม่ต้องไปรับอะไรมากมายนะครับ เน้นเดือยกับ อ่าพุงมีดนะครับให้มันคมเสมอนะครับนะ นะครับ การวางมีดนะครับนะ นะครับ ต้องให้วางให้มันให้มันชิดนะให้มันเสมอ นะครับ นะมีดถึงจะคมไม่ใช่ว่าเรามาเน้นตรงนี้ไม่ได้นะครับนะ นะครับ นะฮะ นะครับเนี่ย ครับเราเอียงออกข้างนอกนิดนึงนะครับนะ นะเอียงออกอย่างนี้ครับนะครับ นะ ส่วนตรงเดือยเราก็การ ถูแล้วก็บิดนะครับถูแล้วก็บิด นะครับ คือว่าทำให้ เอ่อให้มันมนนะครับนะ นะครับ ประมาณนี้นะครับนะ นะครับ ก็ การสอนอาจจะไม่ละเอียดนะเพราะว่าเรื่องพวกนี้นะครับ อ่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับมันมัน สอนให้เข้าใจให้เป็นเนี่ยมันยากนะครับนะ ก็ต้องไปศึกษาเอาเองนะครับนะ นะครับสำหรับที่นี่ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ